สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้มีการ rebalance patch ด้วยนะฮะ ซึ่ง มีอะไรน่าสนใจบ้าง Falcon Blade เพิ่ม damage Corrupted Crystal มีการลด cooldown Hammer มีการบวก damage minimum นะฮะ minimum Nice to Meet You เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage Time Melting Heal แรงขึ้น Enchant Weapon มีการโดน nerf ไปอีก 5%ฮะ ซึ่ง ตอนนี้เริ่ม nerf nerf หนักละ nerf หนักละ Investment ครับ มีการเพิ่ม max เลือดจาก 3 เป็น 4 หน่วย ซึ่งผมชอบมากเนาะ Hardwood buff อีกแล้วฮะ มีการเพิ่มบล็อกจาก 18 เป็น 20 หน่วย ชูชะชะฮูฮูเจ้าแมงมุมของเรานะ มีการลด cooldown ลง Snow Cake ฮะมีการลด cooldown ลงเช่นกันฮะ ส่วน 2 อาชีพที่ถูก nerf ลงไปก็ไม่ใช่ดิ ที่มีการ rebalance นะฮะ มี Obsidian Dragon เนี่ย มีการต้องการ heat ลดลงจาก 13 เหลือ 11 หน่วยแล้วนะฮะสำหรับการทำให้อาวุธ cri นะฮะ เขาจะ cri ทุกๆ heat ที่เพิ่มขึ้นมา 11 หน่วยแล้วนะครับ 11 หน่วยได้ cri 1ที 11 หน่วยได้ cri 1ที น่าสนใจมากฮะ Holofire Lizard นะครับ มีการลดเอฟเฟกต์เปอร์เซ็นต์ลงจาก 10 เหลือ 8 นะฮะ Holofire Lizard คืออะไร คือการ์ดลิซาดอนของเรานั่นเองฮะ การ์ดไพ่ลิซาดอนของเรานะ น่าเสียดายนะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันเล่นยากอยู่แล้วนะครับ การ nerf มันเนี่ยก็ทำให้หนักไปอีกนะ โอเค เดี๋ยวเราสุ่มตัวละครกันฮะ มา Ranger ครับ เดี๋ยวนะ Ranger เราได้ไฟเลยเหรอ ได้ไฟเลยฮะ ได้ไฟได้ เราเล่นอะไรได้ เราเล่นหอกพิษได้เหรอ ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวผมหยิบมาเลยแล้วกันนะ1 2 3ครับ โอเค แต่อุตส่าห์หยิบไอ้ตาไฟมาแล้วนะ หยิบตาไฟมาแล้วผมเล่นเป็นคาถามังกรดีกว่าฮะ reroll หนึ่งที คาถามังกร คาถามังกรเราก็ต้องมี heat ใช่ไหมมี heat อ่ะเดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาก่อน หยิบมาฮะ แล้วก็นี้วางนี่อันนี้วางนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ผมต้องวางแผนเลยนะ เล่นคาถามังกรเนี่ย หา mana orb เราก็ต้องมี heat มี mana ถูกต้องไหมฮะ มี heat มี mana ถึงจะเล่นได้นะ และการมี heat เนี่ย ผมก็ต้องมี Burning Sword ไม่ก็ Burning Blade ไม่ก็กูเบิร์ด Chili Goobert หนึ่งตัว หรือไม่ก็แซ่ใช่ไหมซึ่งเราได้ Chili Goobert มาแล้ว <laughs> ได้เลยเว้ย เออ แล้วก็หนาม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  ธนูหนามธนูหนามธนูหนามธนูธนูหนามธนูหนาม ผมหยิบธนูแต่ผมไม่เอาหนามดีกว่าฮะสำหรับเกมนี้หยิบหอยสังออกมาเอานี้วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ ไปกันต่อฮะ เพราะเดี๋ยวผมเผื่อผมอยาก cri ไง เผื่อผมอยาก cri เพราะฉะนั้น Fortuna Hope จำเป็นนะจำเป็นครับจำเป็น เอาตี โอเค heat 7หน่วย 7หน่วยปึ๊บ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 เด้งขึ้นมาหิวมาหน่อยหิวขึ้นมาหิวขึ้นมา8หน่วยหิวขึ้นมาอีกโอ้โหฝ่ายตรงข้ามมันก็แรงแรงเป็นพักๆฮะฝ่ายตรงข้ามแรงเป็นพักๆอ่ะหยิบอันนี้มาก่อนธนูมาฮะ reroll 1ที มีอันนี้มาแล้วฮะเอาถ่านมาด้วยแล้วก็ กล่องสมบัติยังไม่เอาอันนี้4บาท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 อ่ะเดี๋ยวผมหยิบของก่อนนะบลูเบอรี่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 อันนี้วางนี้นี่วางนี่โอเคเอาหอยสังวางไว้ตรงนี้ฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวรวม Burning Sword ก่อนคิดอะไรไม่ออก Burning Sword ไปก่อนนะฮะไปตรงข้ามมีกระทะ2ใบ กระทะ2ใบแรงนะถ้ามันตีโดนทั้งคู่เนี่ยแรงมากๆฮะแต่ค่าความแม่นยำเหลือ75 75เฮ้ยเราตีไม่โดนอ่ะ90 90 95ตีไม่โดนอ่ะเนี่ยเอาตี15 15เท่ากัน15เฮ้ยเดี๋ยวเราวูบเราวูบเมื่อกี้เกือบวูบฮะ เมื่อกี้เกือบวูบแล้วของของเราวันนี้ฮะเอาอะไรดี ทอนบัตรเนี่ยมั้ง ทอนบัตรน่าสนใจที่สุดฮะดูแล้วน่าจะคุ้มที่สุด Just That กับ Uniquity วันนี้คือแบบ ไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหยิบทอนบัตรมาก่อน หยิบทอนบัตรมาแล้วก็มี ปอกคอเอ้าเดี๋ยวนะผมซื้อของมั่วซื้อของมั่วเฉยอ่ะเดี๋ยวไม่มั่วไม่มั่ว <laughs> ไม่มั่วสิอันนี้ผมขายไป1ขายไป2อ่ะเดี๋ยวผมต้องรวม waystone ก่อนนะฮะ รวม waystone ก่อนอันนี้วางตรงนี้ครับ1 2ฮะเดี๋ยวไฟอีกลูกนึงมันออกมาเดี๋ยวก็รวมได้ฮะ ไปกันต่อครับ ไม่มั่วเราต้องบอกตัวเองก่อนว่าไม่มั่วนะ <laughs> เดี๋ยวมีคนมาแซะผมอีกเอามั่ว <laughs> อาตีไปตรงข้ามกำลังรวมฮีโร่ long sword รวมฮีโร่ long sword นะเลือดของเรามีน้อยกว่าเขานะ กี่หน่วย20หน่วยนี่จากตาเลือดนี่แหละ20หน่วยฮะเราต้องตีก่อนตอนนี้เรามี heat ด้วยมีไฟด้วยฮะ มีไฟด้วยมี heat ด้วยเอาตี11หน่วยเข้าไปแล้วฮะ20 11 stun เขาได้ด้วย60โอเคไม่ผ่านฮะ ไม่ผ่าน Lucky Clover ออกมาครับเอาช่องมา1เอาช่องมา2ถ่านไม่เอาแล้วฮะหมดตังค์ <laughs> นี่วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ เดี๋ยวย้ายสำมะโนครัวมานิดนึง1 2ครับ Lucky Clover อยู่ตรงนี้ปอกคอ อันนี้วางนี้เดี๋ยวปอกคอปอกคอปอกคอ อ่ะปอกคอวางไว้นี่ก่อนก็ได้ฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาหอยสังวางไว้ตรงนี้ครับแล้วไปกันต่อฮะ ได้ Burning Sword ละไฟตรงข้ามฮะ กำลังรวมโทเทม กำลังรวมโทเทมฮะเอาตีเราตีไปก่อนตีไปก่อน ตีไปก่อนนะ โอเคแล้วมีหนามใช้นะ <laughs> มีหนามใช้บัตรทอนเนี่ยมีหนามใช้เอาตี มีหนามเขาหนาม1อันเร่งความเร็วได้ 5% แต่ถ้าหนาม1อันเร่ง heat ได้4 heat 1ได้2 4 4 8 การเปลี่ยนน้ำให้หนามให้เป็น heat เนี่ยทำให้เขา stun ไวขึ้นนะ นี่ตีโอเคได้อยู่ฮะ ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็มี อันนี้1อันอันนี้2อันนะแครอทเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนนะ reroll 1ที Falcon Blade ไม่เอาอะขออีกทีนึงอันนี้อะล็อกไว้ ล็อกไว้ฮะล็อกไว้เดี๋ยวผมจัดของนิดนึงนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามครับเขามี mana orb แล้วของเรายังหาของอยู่เลยนะฮะยังหาของอยู่เลย mana orb ยังไม่มีนะครับเอาตีตอนนี้เรามี heat แล้ว10หน่วย10หน่วยแต่ฝ่ายตรงข้ามเรายังตีเขาไม่เข้าฮะ damage เราไม่พอฮะ damage ไม่พอขาดจัดเลย ขาดจัดเลยฮะมีมีดอันหนึ่ง มีมีดอันหนึ่งไม่เอาดีกว่าเอานี้มาปุ๊บอุ้ยได้ตาหนาม ได้ตาหามเอาหยิบอันนี้มาหนึ่งแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้หน่อยหนึ่งมี phoenix ฮะ reroll หนึ่งทีมีตามังกรอ่ะตามังกรออกมาก่อนฮะ ตามังกร4บาทอ่ะ ซื้อมาเลยแล้วกันฮะจะได้ไม่ต้องซื้อหลายรอบ <laughs> จะได้ไม่ต้องซื้อหลายรอบอันนี้วางไว้ตรงนี้โอเค ดาววางนี้อันนี้วางนี่อ่าฮะไปกันต่อครับ ตอนนี้ heat ได้แล้วนะครับ mana เนี่ยยังหาไม่เจอนะ อาจจะต้องแบบว่าใช้ Yggdrasil Leaf นะครับใช้ Yggdrasil Leaf เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ heal ด้วยนะเวลาใช้ mana ฮะเอาตี ตีไฟตรงข้ามมีมีดครับ damage โดนหนามสวนนะ damage โดนหนามสวนครับแล้วก็หยิบ Yggdrasil Leaf มาแล้วก็ Lucky Clover มา1 2ล็อกอันนี้ไว้ reroll 1ที กระเทียมอีก1หัว แล้วขออีกทีนึงแล้วก็ล็อก waystone ไว้ฮะแล้วเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะตอนนี้ตามมังกรมาแล้วนะครับเหลือแค่ mana orb เนี่ยยังไม่มา mana มี16หยดนะครับพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานตอนนี้แล้วก็ Fortuna Hope มาแล้วนะฮะมาแล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปั้นคีได้นะครับตอนนี้ขาดอะไรบ้างขาด stamina <laughs> ขาด stamina ขาด mana orb ฮะเอาตี้หูฝั่งตรงข้ามคริเบิลมา คริเบิลมาเลยแล้วก็หยิบ waystone ออกมาก่อนฮะ1หน่วยอันนี้1อันฮะ reroll 1ที mana orb มาแล้วครับ6บาท6บาท6บาท โอเคเดี๋ยวขยับอันนี้มาอีก1หน่วยแล้วก็ Fortuna วางไว้ตรงนี้ Fortuna วางได้นะ วางได้ครับหรือว่าจะวางตรงนี้ดี อันนี้วางนี่นี้วางนี่ได้ไหมได้ ครบเลยฮะครบช่อง ครบช่องแล้วก็ ลูกไฟวางไว้ตรงนี้ heat วางไว้นี่1 2 3 waystone ครับวางไว้ตรงนี้แล้วไปกันต่อฮะเอากล้วยไว้อีกลูกแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวไม่พอ เดี๋ยวไม่พอเมื่อกี้ผมทิ้งหมอนข้างไปอันนึงด้วยนะ น่าเสียดายอะน่าเสียดายฮะตี้ ไฟตรงข้ามมีฮีโร่ long sword กับดาบไม้ฮะแล้วเขามีชีตด้วยนะ มีชีตด้วยครับเปิด Battle Rage แล้วครับ เลือดเรามีน้อยกว่านะน้อยกว่าเขา20หน่วยฮะ20หน่วยโอเคเรามี heat เรามี luck มาแต่เราไม่มี stamina ครับ ไม่มี stamina แต่เราตีได้นะตีได้ฮะเรา cri แล้วครับ cri แล้ว stun แล้วตีโอเค มา เอ้าไหน <laughs> ตกใจหมดตกใจหมดหรือเอาอะไรดีนะ เอาอะไรดี maximum heal maximum heal maximum heal เพิ่ม 10% maximum heal คือเราไม่ได้มีของที่ใช้ maximum heal นะ หรือจะเอา no rush piece no rush piece เนี่ยมันจะเป็นดาบสองคมสำหรับเรานะฮะเพราะว่าเรามี mana จำกัดนะมีแค่16หยดครับ มีแค่16หยดถ้าสมมุติช่วงต้นเกมเราไม่สามารถ boost damage ได้เนี่ยผมว่าผมแพ้แน่ๆเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหยิบ Girl Power มาฮะ Girl Power มา หยิบ Banana Orb มาก่อนเดี๋ยวเขวหยิบอันนี้ออกมาแล้วก็กล้วยครับอีกลูกหนึ่งกล้วยอีกลูกหนึ่งจะว่าไปเราไม่มีหอยสังใช่ไหม ใช่ไม่มีหอยสังฮะ ไม่มีหอยสัง อันนี้ผมวางแบบไหนดีวางแบบนี้เอากล้วยครับวางไว้ตรงนี้2ลูกแล้วนะ2ลูกครับเอาหอยไม่ใช่หอยสังเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวอีก wave หนึ่งผมค่อยจัดของใหม่แล้วกันนะฮะอีก wave 2 wave อะค่อยจัดของใหม่ไปกันต่อครับสับปะรดไม่เอานะเกมนี้ฮะไม่มีการใช้หนาม ถึงจะมีก็ไม่มีอะ <laughs> ไอตัวนี้ใช้หนามแต่ผมว่ามันเกะกะนะสำหรับเกมนี้นะฮะเอาตี้ mana ขึ้น18แล้วฮะตอนนี้ mana มีใช้แต่รอรวมของก่อนนะเราตี้เรา cri ได้ฮะ28 32 cri น่ารักมากครับ38 stun ด้วย cri ยังน่ารักครับ cri น่ารักนี้วางไว้ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ตกใจหมด นี้ออกมาฮะ reroll หนึ่งทีมีช่องครับมีช่องวางไว้ตรงนี้แล้วก็ชุดเกราะครับราคาถูกหน่อย ราคาถูกหน่อยอันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งวาง ลูกไฟครับวางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ครับแล้วก็ นี้วางไว้ตรงนี้โอเค ไปกันต่อครับ เดี๋ยวไปรวมกับไอ้นี่ <laughs> รวมปลอกคอนี่ยุ่งเลยนะเนี่ยตอนนี้มีฮิตอยู่11หน่วยแล้วครับตอนนี้มานาดูถูกใช้ไปทุก3หยดทุก3หยดอาตี้นี่เฮ้ยได้แล้วฮะครี14หน่วยน่ารักอ่ะ ครีน่ารักมากเลย หยิบอันนี้ออกมาชุดเกราะออกมาฮะ reroll หนึ่งที lucky cover เอาอันนี้ออกมาล็อกอันนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวผม จัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ มาเว้ย มาเว้ยมาเว้ยคาถาเราคาถามังกรเราจะ cri เท่าไหร่เนี่ย cri ไปดี damage 20หน่วยค่า52แล้ว52โอเคเรา stun ได้39 96เฮ้ยแรงนะเนี่ย แรงมากๆเลยอ่ะเอาอันนี้มา1อันนี้มา2อันนี้มา3โอเค ตามังกรฮะไม่เอาแล้วเนาะไม่เอาแล้วฮะ reroll หนึ่งทีล็อกอันนี้ไว้หน่อยขออีกทีนึง อันนี้อ่ะ หยิบอันนี้มาแล้วกันส่วนเจ้านี่เดี๋ยวผมอาจจะต้องแบบ รวมของรวมสักขวดหนึ่งนะฮะรวมสักขวดหนึ่งไม่งั้นแบบเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่พอใช้พูดง่ายๆเดี๋ยวไม่พอใช้อ่ะโอเคไปกันต่อครับ รวมเป็นขวดใหญ่ stamina เราจำเป็นต้องมีนะไฟต้องข้ามมาเล่นถุงมือหนาม โล่มีอยู่200กว่าหน่วย stamina เราก็ยังคงไม่พอใช้ฮะอาร์ตี้ stun ด้วย stun ด้วยเรา cri ไปแล้ว94 101 122มีโล่มานี่แตกเลยเหรอแตกเลยเหรอ อุ้ยแรงมากนะเอาหยิบอันนี้มาครับ1อันแครอท1อัน โอเค reload 1ที อันนี้อีกอันหนึ่ง ชุดก่อนนี้มันรวมกันอะไรได้บ้างเนี่ย รวมกับ heat แต่ heat ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราต้องใช้งานอยู่นะ reload 1ทีมีกูเบิร์ดผมไม่เอาแล้วฮะอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา reload 1ทีนี่ whetstone นะต้องใช้ครับ4บาท4บาทถ้าผมขาย อันนี้1 2 3 4โอเค อันเนี้ยต้องใช้ชัวร์ฮะ ต้องใช้ชัวร์เลยอันนี้วางไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน1 2ครับแล้วก็อันนี้วางไว้นี่ หอยสังครับวางไว้นี่1อัน2อันโอเค ลูกไฟครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้หายไป2ช่องอ่ะหายไป2ช่องแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเว็บหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวรวมเป็นไอ้นี่ก่อน Burning Blade ฮะ Burning Blade ไฟตรงข้ามมีดาบใหญ่ฮะมีดาบใหญ่เดี๋ยวเขาเปิดฟาทีเอ้ย Battle Rage อะ เราฝ่ายตรงข้ามเหลือ101 101ตีอีก2ทีอ่ะ2ทีแตกไหมขออีกทีนึงโอ้โหนิดเดียวเอง ไม่ทันนะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอเคหยิบอันนี้มา1หยิบนี้2หยิบนี้3ฮะ อันนี้วางไว้ <laughs> วางไว้ทำอะไรเนี่ย นะวางไว้ทำอะไร เอามาเร่งมาเร่งชุดเกราะก็ได้ฮะเอามาเร่งชุดเกราะปุ๊บอันนี้วางไว้ตรง นี้1นี้2ครับเอาลูกไฟครับวางไว้ตรงนี้1มีอาวุธเราก็มีแค่ สลับที่กันก็ได้ฮะสลับที่กันเพื่อให้แบบว่าธนูเรามี damage เพิ่มขึ้นนะฮะ ให้มันมีเพิ่มขึ้นอันนี้วาง ตรงนี้1อัน ตรงนี้2อันโอเคได้ไหม ได้ครบเลยฮะ Lucky Cover ครับวางไว้ตรงนี้แล้วนี้วางไว้ตรงนี้ reload 1ทีมีอันนี้อีกอันหนึ่งส่วน ล็อกอันนี้ไว้ทานอันหนึ่งโอเคใส่ไว้ตรงนี้ฮะไปกันต่อครับ mana มีใช้ ค่า luck มี heat มี อะไรก็ไม่ดีไปเท่ากว่านี้แล้วฮะอาร์ตี้ เรา cri ต้อง cri ฮะตอนนี้มี luck 7หน่วย8หน่วยเรา cri บาร์โอ้โหมันเลยฮะ มีหัวใจเพิ่มขึ้นมาผ่าน wave ที่14มาแล้วฮะ นี้วางไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมรวมชุดเกราะนิดนึงรวมชุดเกราะไปฮะอันนี้ออกมาวางนิดนึงแล้วก็หัวใจ อยากได้นะส่วนมังกรนี้ไม่เอาอยากได้หัวใจแล้วฮะไปกันต่อครับ รวมเป็นเกาะ curse นะฮะสำหรับวันนี้ <laughs> รวมเป็นเกาะ curse ทำไมเกาะ curse อะมันสะท้อน debuff ได้ทุกอย่างนะฮะผมก็เลยช่วงนี้จะชอบมากๆเลยเอาตี cri ไป88 cri <laughs> 101เฮ้ยมันแล้วเนี่ยมันแล้วฮะมันแล้วมันแล้ว โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะเพิ่ม cri ให้เขาอีกอันหนึ่งอะเพิ่มไปเลยอีกหน่วยหนึ่งแล้วก็หัวใจโอเคหยิบมาฮะหยิบมาหัวใจดวงเดิม หัวใจดวงเดียวดวงเดิมอันนี้วางไว้ตรงนี้1อันนี้วางไว้ตรงนี้2โอเค Lucky Clover ฮะ Lucky Clover อันนี้ขึ้นไปวางได้ไหม Lucky Clover โดนบ้างไหมปึ๊บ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 เหมือนจะไม่โดนนะฮะ โอเคแบบนี้ดีกว่าฮะ Girl Power มันจะได้ทำงานได้เต็มที่นะฮะ Girl Power ทำงานได้เต็มที่โอเค ไปกันต่อฮะ wave ที่17แล้วครับ wave ที่17แล้วไหนดูซิ Girl Power เราวิ่งอยู่ที่ 2.3 วินาทีฮะเอาตีตอนนี้เราคลี61แล้วฮะ61 32 61 49โอเคนี่ขนาดแบบว่าเราไม่มี Corrupted Crystal วางไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมย้ายของก่อน ย้าย อยากได้เหมือนกันนะ Corrupted Crystal ฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้ลูกไฟเหลือครับลูกไฟเหลืออันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ1อ้าว2ฮะแล้วก็ reroll 1ที mana orb อีกเม็ดหนึ่งไม่เอาแล้วฮะไม่เอาแล้ว reroll อีก1ทีอันนี้จะไปใช้กับอะไร ไปใช้กับอะไร ติ๊กตอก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  ก็ไม่ได้ใช้ละมั้ง เหมือนจะไม่ได้ใช้แล้วหรือผมหยิบมาก่อนดี เอาหยิบมาก่อนแล้วกันฮะส่วนยานี้ไม่เอาแล้ว reroll 1ที1 2เหลือกี่บาทเหลือ3บาทเหลือ3บาทเอาซื้อมาหน่อยแล้วกันนะเผื่อจะได้แบบเผื่อจะได้ ไอ้นี่เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เผื่อจะได้โล่เพิ่มนะฮะเผื่อจะได้โล่เพิ่มอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็อันนี้วางเอ้าเต็ม เต็มเต็มเต็ม เอาไงดีเอายังไงดีเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ wave ที่18ครับ wave ที่18ฝ่ายตรงข้ามเป็นดาบลุงฮะ ดาบลุงเรามีเกราะอยู่145เอาเราสับไปก่อน cri ไป60ฮะ68 68 84 94อุ้ย cri มันมากอะ100กว่า120 cri มันมากฮะอยากได้ Corrupted Crystal มาวางไว้ตรงนี้1เม็ดเหมือนกันนะแต่ผมเอาไปรวมเกราะแล้วฮะ มันมากๆเลยแรงดีจริงๆฮะถ้าได้เล่นคาถามังกรนี่มันแรงมากๆเลยนะแต่ข้อแม้มันก็เยอะอยู่นะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยต้องการ mana 2หยดแล้วก็ heat 2หยดในการเพิ่ม6 damage เลยนะ เพิ่มทีละ6 damage อะแล้วตอนนี้ damage ผม66แล้วฮะบวกกับ damage ของ Burning Blade ด้วยนะครับแล้วก็ Fortuna Hope แล้วก็สร้าง cri ด้วย หลายๆประการอ่ะพูดง่ายๆนะ <laughs> หลายๆประการครับพูดง่ายๆเลยอ่ะโอเค History ครับไปตีกับชาวบ้านเขาหน่อยฮะฝ่ายตรงข้ามเป็นคาถาหนามครับแล้วก็สาย stun นะ เล่น stun ด้วยเอาเรา cri ครับตอนนี้เรา cri 90% เข้าไปแล้ว <laughs> cri 90 cri 100% แล้วฮะเอาตีฝ่ายตรงข้าม Battle Rage มาไม่สนใจอะไรเลยฮะตีเลย มาขออีกทีฮะฝ่ายตรงข้ามเป็นเอ็กคาลิเบอร์ฮะ มี Phoenix 2ตัวศัตรูคู่แค้นเลยฮะศัตรูคู่แค้นเลยเอาตีฝ่ายตรงข้ามเหลือ20เหลือ80โอเคเกิดใหม่แล้ว1เกิดใหม่แล้ว1เกิดใหม่แล้ว2ฮะไม่รอดครับ ไม่รอดเกิดใหม่2ทีมาฝ่ายตรงข้ามมีคอสเบสนะแล้วเหมือนจะขายของหาของกันนะ เหมือนจะขายของหาของกันอะ ได้เท่านี้เอาตี ตีหุ้ยแรงอะแรงเปิด Battle Rage มาทั้ง stun ด้วยเอาตี เฮ้ยแรงจริง แรงจริงเราตี1.29ด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะฮะฝ่ายตรงข้ามเป็นบลัดทอนแล้วก็หนามธนูหนามเนาะแล้วก็เป็นสาย Poison Ivy ฮะมียาเต็มเลยแล้วเดี๋ยวผมจะปรับเป็นความเร็วที่1หน่วยฮะอ่ะนี่คือความเร็วปกติของเรานะฮะเอาตี1ตี2ครับดึกละตี3ครับตี4เกือบเช้าฮะ เกือบเช้าโอ้โหแรงจริง แรงจริงฮะคาถามังกรอ่ะเดี๋ยวขออีกครั้งละ <laughs> มันแบบมันมากอ่ะเดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วไปที่1เลยอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอ่ะเราฟัดเลยเอาตี เนี่ยคือแบบว่าเราไม่ต้องแบบ ปั้น damage มากอ่ะเนี่ย cri เลยฮะทีเดียวจบไปฮะจบไปนะโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ